เมื่อจางเจียนขุนนางนายทหารของจักรพรรดิอู่ตี เดินทางไปต่างประเทศในฐานะราชทูตขององค์จักรพรรดิเราพอจะได้รู้ว่าจางเจี้ยนเองก็มีความแปลกใจ เมื่อเขาเดินทางกลับมาถึงฉางอานเมืองหลวง ในปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก่อนคริสตศักราชแล้ว ก็ได้ถวายรายงานว่า ในดินแดนซึ่งปัจจุบันเป็นอัฟกานิสถาน มีเมืองต่างๆคฤหาสน์แล้วก็บ้านเรือนอยู่มากหลายอย่างในจีนเหมือนกัน ประวัติศาสตร์จีนย้อนหลังไปได้ถึงรวม สี่พัน ปี ในระหว่างที่อารยธรรมก่อรูปขึ้นในจีนนั้น เห็นกันได้ชัดว่าอารยธรรมของจีนเกิดขึ้นภายหลังเมโสโปเตเมีย อียิปต์แล้วก็อินเดีย แต่ก็เป็นอารยธรรมของประเทศเดียวเท่านั้น ที่สืบต่อกันมาอย่างไม่เคยสะดุดหยุดชะงักเลย นับตั้งแต่มันได้เริ่มต้น มันยังคงมีลักษณะสำคัญสำคัญหลายประการของอดีตตั้งแต่ครั้งบรรพกาลโพ้น และในปัจจุบันนี้